ใครมีเหรียญ10 งัดขึ้นมาเลยนะคะ ได้เวลางัดกระปุกขุดไหกันแล้วค่ะ ถ้าเหรียญ10 ของใครนะคะ เป็น 2 ด้าน 2 สี แล้วก็ผลิตในปี 2533 เนี่ย ล่าสุดร้านรับซื้อของสะสมที่ชื่อว่าเพจปาหนันนะคะ เขารับซื้อไปถึงเหรียญละ 1 ล้านบาทค่ะ อันนั้นสำหรับเหรียญที่สภาพสวยๆนะคะไออันนี้ไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเหรียญของใครเนี่ยสภาพผ่านการใช้งานมาราคาก็ลดหลั่นกันไปตามแต่ตกลงค่ะ แต่รับรองว่า 10 นี้แลกแสนแน่นอน ซึ่งเจ้าของเพจนะคะบอกว่าที่ให้ราคาสูงขนาดนี้ เพราะว่าเหรียญ10 ที่ 2 ด้านเป็น 2 สีผลิตในปี 2533 เนี่ย จริงๆเขาผลิตออกมาแค่ 100 เหรียญเท่านั้นนะคะ เป็นเหรียญที่หายาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ผลิตปีใกล้ๆกันอย่างปี 31 เนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณ 200 ถึง 2,000 เท่านั้นค่ะ ปีที่แล้วร้านนี้เขาก็สร้างความฮือฮาไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ กับเหรียญ 5 รุ่นปี 2525 พระเศียรเล็กรับซื้อไปที่ราคาเหรียญละ 400,000 บาท ตอนนี้เริ่มคิดแล้วว่ารู้งี้ไม่น่าเอาเหรียญไปกดตู้กดน้ำเลยใช่ปะ แต่นี่ไม่ใช่เหรียญที่แพงที่สุดในโลกนะคะ ต้องมาเจอกับรุ่นนี้ค่ะ The Flowing Hair Silver Dollar ปี 1794 รูปหน้าเทพีสันติภาพ เป็นเหรียญรุ่นแรกที่เป็นสกุลเงินของประเทศสหรัฐอเมริกา เหรียญมี story ผลิตมาแค่ 1,800 เหรียญเท่านั้นนะคะ ปัจจุบันเหลือไม่เกิน 130 เหรียญค่ะ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้แน่นอนซื้อขายกันที่ราคาหลักล้าน แต่ไม่ใช่ล้าน2ล้านนะคะ เมื่อปี 2013 ในงานประมูล เขาซื้อขายเหรียญรุ่นนี้กันไปที่ราคา 330 ล้านบาท ติดตามข่าว business ที่น่าสนใจกับทรายได้ที่ SPACEBAR ทุกช่องทาง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ